เค
มื้อหน้าค่อยมาเฮ็ดแอ๊บเขียดอันเขียดนี่คือน้องเอามาให้ บุญจันทร์เอามาให้ เฮ็ดแอปคือแอปป่านี่แหละ
ตัวเขียด
เฮ็ดหยังกินก็บ่ยากหรอกมันไข่เต็มท้อง
เขาหน้าฝนแล้วก็มีเขียดน้อยเขียดใหญ่
ใส่เขียด เฮ็ดแอป ใส่เขียดก่อน เครื่องปรุงก็มีหยังแหละมีหอมขาวหอมแดง บ่ได้แป้งให้บ่ได้เตรียมถึง หอมขาวหอมแดง จะไข่ขมิ้น เผ็ดแห้งของอีตูมัน
เพราะว่าเพิ่นกำลังจะ ทำความสะอาดเขียดหรือว่าขัวเขียดเนาะ เออบางคนก็จะมาเตรียมเครื่องปรุง เครื่องปรุงในการ แอ๊บเขียด ก็บ่มีหยังเนาะก็มี ขาดบ่ได้ก็แม่นตองนี่แหละ ตอง ใบตอง ก็มีหอมขาวหอมแดง ไข่ขมิ้น ผักอีตู นี่แมงลักเนาะ <coughs> เราก็จะมาซอยนิดนึงก่อนแล้วก็ ให้มันละเอียดนิดนึงแล้วก็เอาไปโคก เอาไปตำ
เออไก่
ไก่กับเข้าหลังบ้าน
นี่ไข่ค่อยใส่เคียดนี่ อ๋อบางโตก็ใส่แล้วนี่
อืม
โตก็ใส่เดี๋ยวผสมผสานกันน้องเอามาให้
ไส้นี่คือการเอาขี้ของมันออกอืม ไข่พอไข่ขี้พอขี้ไง เขียดก็จะมีไข่
เหล่าทองไส้ไส้ขี้ คนไทยว่าเด้อบ่ฮู้
บ้านนอกเขาก็น่า เข้าฤดูฝนแล้วก็บ่มีหยังมีหน่อมีเห็ด หงห้อยปูปลากบเขียดเล็กน้อยๆแล้วแต่พอจีสองกี่ห้า ทีนี้รู้สึกว่าจะฝนแรง เราก็เตรียมเตาถ่านไว้เนาะหลังจากนึ่งข้าวแล้วก็ เตาถ่านให้พอให้แดงเนาะ เตาถ่านก็มีถ่านเลยเราจะได้เอาไป แอ๊บเขียด <coughs>
แต่เป็นตู้เนี่ยบ่สับมันบ่
บ่ไอ้เป็นโต เขียดนี่เฮ็ดอาหารได้หลายอย่างกับข้าว บ่เอาไปตากแห้งแดดสองแดดแล้วเอามาทอด กับแจ่วพริกหนุ่ม ได้ นี่มาย่างแห้งเอามาเฮ็ดต้มแจ่วก็ได้ เอามาปิ้งสดๆกับแจ่วก็ได้ มาหมกทำห่อหมกเขียดกบเขียดก็ได้
มันก็ควางไก่กินซะเอ้า
อืม นี่ก็เฮ็ดแอปมันก็ได้นี่แอป
เฮ็ดหมกเฮ็ดตำแจ่ว
เฮ็ดตำแจ่วเขียดก็แซ่บมาโถ่ๆผัดกะเพราก็แห้งแซ่บอืม
คั่วแฮมก็ได้หยังก็ได้ เฮ็ดกินไล่แนว
แกงแค่ก็แห้งแซ่บ เอาละหนึ่งคนก็จะทำเครื่องปรุงให้ ป้าวรเป็นคนแอป ง่ายๆบ้านเฮาบ้านนอกอยู่เรียบๆง่ายๆนี่แหละ ตื่นเช้าก็ได้ตื่นสายก็ได้
ตำเครื่องปรุงจ้ะ
อ่ะ นี่ตาลคนที่สาธิต ตำเครื่องปรุง อันแซ่บโอสะอร่อยหอมกลมกล่อม
ขมิ้นหลายโพดจ้า
ยังไปแต่งเถอะ ไปแล้ว
ก็ได้ล้างเถอะ
ตำละเอียดไว้ๆบ่ ก็ซอยก่อน ไข่ก็ใส่ไล่นึงก็ได้ แล้วแต่ความมักความหอม ขมิ้นกันหน่อยหนึ่ง ผมได้ผมว่า
มีตามนี้บ่คมจักอัน
หมดอายุแล้ว รับใส่กับผม ผมซื้ออย่างดี เพียงหัวหนึ่ง
เครียดมันบ่หลายสลายไล่กัน
โทษ พริกแห้ง เกลือแม่เกลือเอาเกลือไม่หน่อย
อยู่ใส่ว่าเกลือ
จะใส่พอให้พอดีทำแรกได้ แรกก็จะเค็ม
แป้งนัวด้วย
เอาความเลย
แป้งนัวน้ำปลา
น้ำปลาใส่แล้วก็เค็มเลย
เจ้าเกลือสไลด์แหละสิ
อืม
อืม เกลือสไลด์
ต้องตำต่อเนื่องตำด้วยความมันความแห้ง หน้านี่แหละเดี๋ยวเข้าตา
แซ่บตา เธอเธอหนังดีแท้
ตำด้วยความมันละเอียด ต้องกินจะได้แซ่บ
แล้ว
อีตูแห้ง จะเพิ่มความหอม ละมุนละไมน่ากิน
อีตูมันแห้งแล้วก็กินได้หั่นแหละ
มันหอมอยู่เลย เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งผักอีตู คาดบ่ได้สำหรับครัวลาว
ผักอีตูผักซีถ้าเฮ็ดแอปนะบ่ใส่ผักอีตูก็ใส่ผักซี
อืม ปลาแดกก็สำคัญบ้านเฮาเนี่ย
ออมปลาแดง ฝ้าแดงผ้ายางปก
ปลาแดกหลาย อ่ะ
เครียดคนไหมห่อไหม
มามา ตายแล้วมา เปลี่ยนกันแสดง
ตายดู ต่อไม่ดีเพราะมัน
สิบเอ็ดนาทีแล้ว
มันเสร็จแล้ว
ห่อไปเถอะห่อยองเชียงครับอืม
ปัดเกินไป
ยอง
ต่อเมื่อวานนี้เอาหมายไม่เห็ดขนมมาตากแดดมันแห้วโพด แห้งแห้งแห้งว่ะ
อากาศร้อนแห้งไกล วิธีการเตรียมตอง
สามฟัน บางทีอันบ่ทันสุกแล้วไฟที่ไหม้ก่อน
มีเห็นออกใช่ไหม
หงอมันความแดดฮ้อนเมื่อวานนี้
เขียดไปคลุกเคล้าใส่เครื่องปรุงหั่น คนไปคนมารู้สึกว่าเครื่องเคียงเครื่องเคียงจะไล่กว่าเขียด เราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนมักจะได้กินเครื่องเคียงไปนำ กินสมุนไพรไปนำแล้วกินโปรตีนเขียด เขียดได้ไหมฮอกแอบแอบแอบ
แซ่บแล้วนะ
แซ่บแล้ว ดมบ่ได้ก็เพราะว่าแซ่บนะเนี่ยเพราะมันดิบชิมบ่ได้เถื่อ
ดิบเป็นซีนซีมอะไรเอาเป็นเคียดซีมอะไรแล้วมันขาว
ถึงขั้นตอนก่อนที่จะเอาไปแอบหรือไปย่างไฟนั่นก็คือ การเคาะจากคกใส่ตอกเตรียมไว้ แล้วก็เรียงเคียดให้พอบางเท่าๆกัน เอาละ แอบเคียดหรือว่าอบเคียดโดยตองซั่นซะ วัตถุดิบหาได้ตามบ้านนอกบ้านนาข้างบ้านพิมพ์หัว
ตองทั้งลุ่มมันคาดเลยยาม
เป็นยัง พับมาหาดีก็ คนมักกรอบๆก็ อบหึ่งๆหรือว่าอบนานๆนั่นแหละให้มันอันแห้ง เอาเทมอกนุ่มๆก็บึ้ดนึงสุกแล้วก็
ตองแหว
เหมาะ เอาละ ขั้นตอนสุดท้ายคือ คาดอะไรมันแตะ เสร็จแล้ว ถ้าเบิ่งเขาจะได้ชิมรอสักครู่
แล้วถ้ากิน
ถ้ากินโอเค
มีการ สุกแล้ว เอามาไข่มา พอกไอกุนๆนี่
โอ้หอมดีแอ๊บเขียดหอม
หอมหอม
แอ๊บเขียด
ซิมมันเค็มหรือว่าจาง
แต่นั่งไม่แล้วกันสิ
มีกะทินั่ง
กินอย่างจีจีต้ม
เอ๊ะนั่งแข็งแข็งว่ะเจ้า
ยาม นี่เผานั่งควาย นั่งเค็ม
นั่งย้ำนั่งย้ำ
เผา
อ่ะ
กับข้าว
สุกแล้ว
แอ๊บเขียด
ซิมก่อน อดซิมบ่ได้ละค่อยนะ ซิมหัวมันเลย
พอดี เผ็ด
พอดีเผ็ด จางนิดหนึ่ง
น้ำปลาใช่ไหม
พอ
โอเค
เดี๋ยวเอาไปกินละ
กินข้าวนำกัน
ต้องกินง่ายๆบางคนเฝ้าไปอันเห็ดนั่น กินนั่งยำไม่กิน
ปลาทูเค็ม
นั่งยำ
เจียว
เจ้าฮอดเสียต่ำมันหวานยังบ่หมดปานนี้เด้อ
ปลาทูเอ้ กินแอ๊บเขียดให้เบิ่งก่อนกินเป็นโตสิเลยนี่แซ่บ
ไปหันหลังมันมา
อ่า อืม
กินบอกกันเผ็ดนะ
แซ่บไปโอ้
กันจะกินนั่งเนี่ยกันแข่งแข่งกัน
เทียบเทียบแซ่บมันกินเป็นโตสิ นะ
มันเป็นเครียดใหญ่มันเครียดคางดำเนาะมันหอมเนาะ
อืม คือดูมันจะกรอบ
เครียดคางดำ
เคี่ยวได้ทั้งโต๊ะเลยแซ่บแซ่บมากินด้วยกัน อืมแซ่บแซ่บแซ่บเลยโอเค แอ๊บเขียด เฮ็ดกินเบิ่งสิแซ่บ ก็ธรรมชาติเฮากินบ่ตุ้ยนำ
ละ